ดูนะครับท่านผู้ชมเมื่อเปรียบเทียบกับนิ้วหัวแม่มือนะครับนิ้วหัวแม่มือเล็กกว่ามากนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตต้น อินทผลัมนะครับ ต้นนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ออกลูกเป็นปีที่2นะครับในปีที่แล้ว ออกจันทร์แค่จันเดียวนะครับ แต่ไม่ได้ดกนะครับท่านผู้ชม แต่ลูก ของต้นนี้นะครับใหญ่เท่ากับ ไข่ไก่เบอร์ 4นะครับในปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ในปีนี้นะครับ ลูกก็เริ่มโตนะครับท่านผู้ชม เมื่อเปรียบเทียบกับนิ้วหัวแม่มือนะครับนิ้วหัวแม่มือเล็กกว่ามากนะครับท่านผู้ชม แต่ยังโตไม่มากนะครับในปีนี้ อาจจะเป็นเพราะ ว่าออกมาเยอะนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตของผลนั้น ไม่โตเท่ากับปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เหลือลูกไว้เยอะนะครับ ทำให้ผลนี่ไม่โตเท่ากับ ปีที่แล้วนะครับ ก็ใหญ่กว่าทุกต้นนะครับ ท่านผู้ชม ต้นนี้ลูกจะโตกว่าทุกต้นในสวนนะครับท่านผู้ชม จันนี้ก็ถือว่าเป็น จันที่ดกนะครับท่านผู้ชม ที่ใหญ่สุดแล้วนะครับในต้นนี้นะครับ ก็ทุกจันก็ใหญ่หมดนะครับ ต้องใช้ไม้ค้ำไว้นะครับ ถ้าไม่ใช้ไม้ค้ำนี่ ก้านใบนะครับ อาจจะหักได้นะครับท่านผู้ชม ทุกจันต้องใช้ไม้ค้ำตลอดนะครับ แต่ละจันถือว่าจันใหญ่นะครับ แต่ว่าลูกไม่ใหญ่เท่ากับ ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ต้องใช้ไม้ค้ำไว้ ทุกจันเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะน้ำหนักของแต่ละจันนี่เยอะนะครับ พอถึง5 เดือนนะครับ ลูกอาจจะโตกว่านี้นะครับ ก็คงจะโตไม่มากนะครับ กว่านี้มากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็คงไม่โตกว่านี้มากเท่าไหร่นะครับ รสชาติในปีที่แล้วนะครับ มีติดฝาดนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นระยะนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมในปีที่แล้ว ถือว่าโตมากนะครับ ลูกเท่ากับไข่ไก่เบอร์ 4นะครับ แต่ว่าปีที่แล้วก็ออกแค่จันเดียวนะครับ ลูกก็ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ปีนี้ออกมาเยอะ ครับ ก็อาจจะทำให้ลูกนั้น เล็กลงกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ